Welcome to Sky Plants. Wow! Wow!
สวัสดีครับ พบกับพี่พีอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ เราจะนำบอน3ตัวมาแยก ให้ดูว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงระหว่าง เสือพรานตรงตัวนี้นะครับ แล้วก็ ทหารพรานนี่พรานเหมือนกันเลย ตัวที่3ตัวนี้บอนเต่า บอนเต่าจริงๆมีหลายชนิดนะครับ แต่ว่าทั้งบอนเต่า ทหารพราน แล้วก็เสือพราน ก็จะมีลักษณะที่มีความใบคล้ายกัน นะครับ ก็คือโทนใบสีเขียว ที่ถ้าใครยังไม่เคยเลี้ยงเนี่ย ยังงงๆว่ามันค่อนข้างที่จะเหมือนกันนะครับ มาดูที่ เสือพรานนะครับ เสือพรานเขาจะ ความโดดเด่นของเขาก็ที่ลายของใบที่มีสีสัน ลวดลายที่ชัดเจนมากกระจายเต็มทั้งใบ แล้วก็ ส่วนก้านนะครับ ก้านก็จะเป็นสีดำ สีดำเข้มชัดเจนนะครับ เสือพรานก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็เขาให้ความใหญ่ อลังการมาก ก็คือใบสามารถใหญ่กว่านี้ได้ อย่างมากเลยทีเดียว ถ้าเราดูแลอย่างดี
แล้วก็ขอบใบด้วยใช่ไหมคะพี่พี
ครับ ใช่ขอบใบก็จะพลิ้วๆครับพลิ้วขึ้น
เป็นคลื่นๆเนาะ
มาดูที่ทหารพรานนะครับ
ต่อไป
ทหารพรานนั้นจะ ต้นนี้ก็ ลวดลายใบก็เป็น ลายที่ไม่คมชัดเท่าเสือพราน
เสือพราน
ส่วนก้านก็จะเป็นสีเขียวครับ สีเขียวทั้งก้านเลย
อ่าแล้วก็ใบเขาก็จะไม่พลิ้วๆใช่ไหมคะพี่พี
อ๋อ ขอบใบก็ไม่พลิ้วเหมือนเสือพรานครับขอบใบค่อนข้างตรง
ลองเทียบกันเนาะเห็นไหมคนละแบบกันเลยนะคะ
หลังใบก็จะงุ้มๆหน่อย
อ่า
จริงๆมีความคล้ายเต่านะแต่เรา
แต่เขาไม่ได้เรียกว่าเต่าเนาะ
ใช่เราเรียกว่า
เสือพรานเอ้ยทหารพรานโอเค
ทหารพราน บอนนี้น่ารักนะครับ เวลาแตกกอขึ้นมานี่เป็นพุ่มแล้วก็ ความใหญ่ก็เท่าๆกับเสือพรานเลย คือความตัวนี้เป็นที่นำมานี่เป็นลูกมัน แต่ความใหญ่นี่อลังการเหมือนกัน
อืม คือออกหน่อมากกว่าเร็วกว่า
ตัวนี้ออกหน่อได้เร็วกว่า ทหารพรานออกหน่อได้เร็วกว่าเสือพรานเท่าที่เราสังเกตจากวิธีการเลี้ยงที่เลี้ยงเหมือนกันเลยทุกอย่าง
อืม
ครับ มาดูที่บอนเต่านะครับ บอนเต่านั้น คล้ายกันมากเลยรูปทรงของใบนะครับ ขอบใบพลิ้วแล้วก็มีลวดลายแต่ว่าตรงกลางก็จะไม่มีลายเป็นเขียว ขอบเขียวขอบเขียวแล้วก็ ตัวนี้เป็นลายคล้ายๆกับ พวกออมเพชร <laughs> รู้สึกอย่างนั้นนะ
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
ใช่ใช่ลายคล้ายออมเพชร แต่
แล้วใบเขาก็จะแบบยาวๆนะคะหน้าเขา
ใช่ ก้าน ดูจากลักษณะแล้วเนี่ยเขาก็จะ พุ่มเล็กกว่า ความสูงน่าจะน้อยกว่าพวกทหารพรานกับเสือพราน แต่ว่าเขาจะน่าจะแตกกอดีกว่าดูจากลักษณะนะครับ
ค่ะ
กอแน่นมาก
แล้วก็หน้ายาว
ก้าน ใช่หน้ายาวก้านเขียว
ๆโอเค
ตัวนี้น่าเลี้ยงนะครับเนี่ย
น่ารักนะคะจริงๆมันจะมีตัวสีเขียวด้วยนะคะพี่พีเขียวคือไม่มีลายเลย
ครับ ครับ
เนี่ยเพื่อนๆก็แบบเลือกเอานะคะแล้วก็ ให้มารู้กันเนาะพี่พีเนาะ
ผมว่าชอบทั้ง3ตัวเลยโดยเฉพาะไอ้เสือพรานเนี่ยในเรื่องของราคาก็ดีด้วย
อ๋อใช่ใช่ใช่ราคาสูงที่สุด
ใช่เสือพรานในต้นหนึ่งก็อย่างน้อยก็2,500 3,000ก็ใช้ได้เลย
ทีนี้วัสดุปลูกเหรอคะพี่พีคะ
วัสดุปลูก เรา วัสดุปลูกนี้เราปลูกง่ายมากเลยเราใช้ดินก้ามปูดินปลูกทั่วไปได้แต่ว่าให้ผสม หินแร่ธรรมชาติพวกเพอร์ไลท์แล้วก็หินภูเขาไฟ
อืม
ผสมลงไปในวัสดุปลูกแล้วก็ปลูกตามปกติ จากนั้นก็หา จานรองด้านล่างหรือไม่ก็เป็นถาดที่น้ำไม่รั่วนะครับ
โอเค
รองน้ำไว้ด้านล่าง
เราควรที่จะหล่อน้ำเขาไว้ทุกตัวเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับหล่อน้ำไว้ทุกตัวแต่น้ำก็เป็นน้ำตื้นๆประมาณ1-2เซนครับ
แล้วแสงล่ะคะแสงเขา
แสง บอนเสือพรานเนี้ยต้องการแสง เกือบทั้งวันเลย
อ่า
ใช่เกือบทั้งวันถ้าแสงน้อยก็จะ
ยืดยืดแบบหนูหรือเปล่าเนี่ย
ยืดเอ็นไปเอ็นมาหาแสง
ของหนูนี่ยืดเนี่ยเพราะว่าผิว
ถ้าแสงเต็มวันนี่ตั้งตรงก้านนี้โอ้โหใหญ่มากใบใหญ่ครับ
อืม
วัสดุปลูกก็ง่ายมากเลยครับ ใช้ดินปลูกทั่วไปได้เลย
เนาะ
ครับ
โอเคค่ะขอบคุณพี่พีมากเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะสำหรับเกี่ยวกับการแยกนะคะพวก
ครับ
บอนที่มีลักษณะคล้ายๆกันนะคะให้แบบเพื่อนๆทุกคนได้แบบแยกออกจะได้ไม่ซื้อผิดนะคะ
ครับ
ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ